เออ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องที่ยังไม่มีโต๊ะนะครับต้องการจะวางจำหน่ายวัตถุมงคลมาติดต่อได้เลย
อืมก็
นะมาติดต่อได้เลย
สวยดีนะ
นะติดต่อได้นะตรงฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็ได้นะตรงเขาบอกว่าโซนอาหารวันนี้
ขอบคุณครับ
เรามีโซนอาหารนะให้กับพี่น้องมาใช้บริการ นะซึ่งก็เป็นกองคาราวานที่ติดสอยห้อยตามงานประกวดพระเครื่อง นะไม่ว่าจะเป็นข้าวขาหมูวันนี้ นะโอ้โหนี่ตุ๋นกันแบบเนื้อนุ่มในเลย
อ่า
นะเออ ร้านอะไรนะ ร้านอะไรนะ
มันขึ้นทุกวัน
ขาหมูหน้าวัดโพ
วันนี้เท่าไหร่
อันนี้เจ้าดังเจ้าดัง
รุ่นแรกพันห้าครับ
นะเจ้าดัง
แต่สภาพสวยอยู่
เท่านั้นยังไม่พอยังมีนกนกกาแฟสดนี่นกกาแฟสดนี่ถือว่าเป็นกองคาราวานที่ติดสอยห้อยตามงานประกวดพระเครื่องไปทุกงาน
สภาพก็สวยอยู่ครับ
นะก็มีจ๊ะโอ นะแล้วก็ร้านจ๊ะโอ อ่าจ๊ะโอนี่ขายอะไรบ้างไม่รู้วันนี้ นะแต่จ๊ะโอนี่ขายทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วก็ยังมีน้ำปั่นผลไม้ นะใครไปเจ๊แดงข้าวแกง เออแล้วก็มีไก่ย่างบางตาล นะร้านก๋วยเตี๋ยว
แล้วเมื่อเช้านี้ล่อคนเดียวเต็มเหนียวแล้วอะ
ก็เชิญใช้บริการกันได้เออ
เมื่อเช้าล่อไปคนเดียวเต็มเหนียวแล้วแล้วนี่มึงเข้าไปบ้านเมื่อวานมึงเข้าไปนู่นมา เอาตอนเช้าเมื่อวานไม่ได้เข้าไปที่บ้าน
นะ ครับ วันนี้สำหรับใครที่นะเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ใครนะที่จองโต๊ะไว้กับใครก็สามารถติดต่อได้นะเพราะว่าเรามีทีมงานคุณภาพนะที่เปิดจองโต๊ะนะแผงจรยุทธ์ไม่ว่าจะเป็น แจ็คพิจิตรนะแจ็คพิจิตรมะลิไข่เจียวแก้วชลบุรี นะตั้งโอกระทิงลายนุ้ยพิจิตรนกเอี้ยงติ๊กเมืองสิงห์ตุ๊กตาเมืองสิงห์นะก็หลายคนหลายท่าน นะถ้าเกิดว่าเป็น เอฟ ซี ใคร นะก็สามารถสกิดนะสกิดได้ นะไม่ว่าจะเป็นแจ็คพิจิตรมะลิไข่เจียวนะแก้วชลบุรีตั้งโอกระทิงลายนกเอี้ยงนะหรือติ๊กเมืองสิงห์ตุ๊กตาเมืองสิงห์ก็ติดต่อได้เลย นะ อ่ะ โอ้ต้อนรับฮะน้องเนมมงคลเกษมวันนี้น้องรักนะโอ้โหนี่มาจากเหนือเห็นไหมบอกแล้วเหนือใต้ออกตกมากันหมด นะมาเยอะจริงๆต้องขอบคุณนะขอบคุณพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องที่เดินทางมาร่วมด้วยช่วยกัน งานนี้นะฮะก่อเกิดขึ้นได้นะต้องขอบคุณนะ นะทางด้านผู้ประสานงาน นะซึ่งได้รับเกียรติจากทางด้านผู้ช่วยเอ นะหรือว่าคุณชูธนะชัยสวัสดิ์ นะครับท่านเป็นผู้ช่วยนะกิจกรรมของสมาชิกวุฒิสภา
กินอย่างยากผมเนี่ยแพ้อาหารทะเลแพ้เกี๊ยวแพ้
นะนะท่านก็ได้เดินทางมาประสานงานพร้อมกับ
ต้มเลือดหมูไม่รู้มันแพ้อะไรต้มเลือดหมูแต่ไปกินหมูยังอะไรได้
พร้อมกับ ทางด้านครูขวัญหรือคุณ
เจอต้มเลือดหมูอะไรเป็นแพ้อะไรของมัน
ขวัญเลือง นะโสภิพงษ์นี้
กินอย่างยาก
นะครูขวัญ มาร่วมกันนะประสานงานจัดกิจกรรม ให้ก่อเกิดขึ้นในวันนี้ นะ ก็ต้องขอบคุณนะถ้าไม่ได้ทีมงานประสานงานที่เข้มแข็ง นะ อ่า แล้วก็งานนี้ นะต้องขอบคุณ ประธานหลายๆท่านนะฮะ ซึ่งเป็นประธานกิตติมศักดิ์นะไม่ว่าจะเป็นทางคุณโยธินสิทธิโชค อดีตที่ปรึกษา นะนายกเทศมนตรีเมืองบ้านสวน อ่าท่านก็เป็นผู้ให้การอ่าเรียกว่าเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์พร้อมทั้ง คุณวัฒนินกิจมั่นคงเพชรกุลนะประธานชมรมตลาดพระเครื่องลงสี แล้วก็คุณวัดพานทองประธานบริหารตลาดนัดพระเครื่องบ้านไซทองเดอะสเตชันชลบุรี นะพร้อมทั้งคุณลังสรรค์เจริญลาภหรือ คุณสันจันทบุรีนะคณะกรรมการสายตรงนะทางเขาเรียกว่าวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมหลวงพ่อคง นะจังหวัดจันทบุรี นะสุดยอดนะครับวันนี้ นะครับ แล้วก็ ต้องขอบคุณนะทางด้านคุณแก้วชลบุรีนะประธานจัดงานดำเนินงานในครั้งนี้ ก็มาดูแลพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องกันตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อวานมาดูแลพี่น้องใครจะจับจองโต๊ะ ใครต้องการจะวางจำหน่ายวัตถุมงคล นะครับ ก็เรียกว่าคอยดูแลชี้แจงแสดงบอกแล้วก็ได้ประชาสัมพันธ์ถึงการจอดรถ ว่าให้ไปจอดตรงโซนเขาบอกว่าสถานที่พื้นที่วิ่งควาย นะบางบางท่านที่อยู่ใน เอ่อเรียกว่า จังหวัดชลบุรีก็จะทราบ
เจอรุ่นแรก เหรียญรุ่นแรกอยู่นะ
ส่วนพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องที่ อยู่ต่างจังหวัดหรือว่า ห่างไกลออกไปพื้นที่นี้คงไม่ทราบ นะครับเพราะฉะนั้นนะบางท่านไม่ทราบก็ต้องหาสถานที่จอดในบริเวณกองงานประกวดพระเครื่องนี้ไปด้วยกัน
อันนี้เปิดไว้กี่บาท ห้าร้อย
นะครับตรงนี้ นะก็ฝากไว้ นะเพราะว่า
ขอบคุณครับ
โอกาสดี มีไม่บ่อย นะที่พี่น้องเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกัน ประการแรกด้วยความรักและห่วงใยนะครับพี่น้องอ่าที่สะพายกระเป๋า หรือว่ามาวางจำหน่ายวัตถุมงคล ถ้าเป็นพระที่มีมูลค่า นะเลี่ยมทองเนี้ยนะฮะมีมูลค่าราคาแพงนะใส่ตู้ นะใส่ตู้แล้วก็คอยดูกันให้ดี นะเพราะว่าทุกสังคม นะทุกสังคมนะมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดี นะทุกกลุ่มชนนะไม่ว่าจะเป็นฝูงชนตรงไหนที่เรามีกิจกรรมดีๆนี่ไทยมุงตรงไหนเดี๋ยวก็ต้องมีนะพวกลักเล็กขโมยน้อยฉุกชิงวิ่งราวนะกระโปรงกระเป๋าท่านก็เอาไว้ด้านหน้า ด้วยความรักและห่วงใยของกองงานประกวดพระเครื่องในครั้งนี้ นะครับนะเพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะจัดกิจกรรมอย่างนี้มาหลายครั้ง ร่วมนะกับประเพณีวิ่งควายก็มาหลายปี นะแต่ก็ ไม่สามารถที่จะดูแลทุกๆท่าน นะได้หมดนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะครับโดยการระมัดระวังเรื่อง
เนี่ยรุ่นแรกห้าร้อย
วัตถุมงคลที่มีมูลค่า นะก็หาตู้หาอะไรให้ดี นะครับหรือว่าจะจำหน่ายยังไงก็หยิบทีละองค์ นะครับและกระเป๋ากระเป๋าก็ต้องเอาไว้ด้านหน้าอย่าไว้ด้านหลัง นะครับเพราะว่า เราไม่รู้หรอกนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ นี่แหละครับเขาบอกว่าทำไมถึงต้องมีพิธีกรเพราะพิธีกรก็จะคอยชี้แจงแสดงบอกแล้วสำหรับพี่น้องต้องการนะจะไปปลดทุกข์ปลดเบานะครับ ห้องน้ำนะเราอยู่โซนใกล้ๆนะโรงเรียนอนุบาลนะบุรณินะตรงนั้นนะครับ นะท่านมองไป นะแล้วเดี๋ยวอีกสักครู่ อ่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะรถสุขาก็จะมาเพิ่มเติมให้ นะครับต้องขออภัยในความ ไม่สะดวกนะขออภัยในความไม่สะดวกนะครับนะเพราะว่าจริงๆพื้นที่มันมีนะเขาบอกว่าตรงไอ้เขาเรียก อ่าอัศจรรย์ อ่ายิมนะยิมเนเซียมด้านล่างใช่ไหมครับอ่าด้านล่างเขาจะมีห้องน้ำแต่ต้องเดินไกลสักนิดหนึ่ง นะอยู่ด้านซ้ายถ้าเกิดว่าท่านมองมาทางศูนย์อาหารแล้ว หันหน้านะไป ตรงข้ามกับศูนย์อาหารนะเราจะเห็นยิมนะมียิมตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ตรงโซนด้านล่างจะเป็นห้องน้ำนะแล้วส่วนด้านขวาตรงโรงเรียนอนุบาลบุรณิ นะบุรณินะก็จะมีห้องน้ำนะเป็นรถสุขา และอีกสักครู่หนึ่งเราจะนำรถสุขามาเพิ่มนะครับ นะครับถ้าเกิดว่าพี่น้อง
เหรียญขุดสะ
นะจะเข้าห้องน้ำห้องท่า
แต่ผมว่าไม่ดีอ่ะ
นะครับถ้าเกิดว่าบริเวณตรงโรงเรียนอนุบาลมูลนิธิเต็ม
ถ้าเป็น งาน ก๊อป
นะท่านก็ขยับไป ใต้อาคารโรงยิมนะครับนะตอนนี้ก็ด้วยความรักและห่วงใยจริงๆนะเพราะว่าโอ้โห
ขุดสะ เจอขุด
เขาบอกว่า
ไม่ดี
พี่น้องแผงจุลิสัญจรนี่ ถือว่าเป็นผู้นะ ที่ เรียกว่ามากมีน้ำใจ เดินทางมาร่วมกิจกรรมนะจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคนานานะไม่ว่าจะเป็นสถานที่นะไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าภัยทางธรรมชาตินะ ก็ทำให้เกิดเรียกว่าความลำบากว่านั้นเถอะนะแต่ยังไงก็แล้วแต่วันนี้นะก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะประสบความสำเร็จทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ ครับนะแล้วก่อนอื่นต้องนะขอบคุณทีมงานนะในวันนี้นะที่ร่วมให้การสนับสนุนกันหลายฝ่าย นะหลายฝ่ายจริงๆนะเพราะว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับพี่น้องใครที่ต้องการอยากจะร่วมกิจกรรมก็ส่งพระเข้าประกวดนะพรุ่งนี้ส่งพระเข้าประกวดกันได้ นะครับเพราะว่า ทีมงานคุณภาพทุกคนดูแลฝ่ายกิจกรรมนะไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพงานประกวดออกใบประกาศนียบัตรนะเป็นทีมงานของทางด้านคุณตาเก๋าอิซี่ นะซึ่งดูแลพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องมายาวนาน นะหากมีท่านใดต้องการอยากจะจัดกิจกรรมงานประกวดพระเครื่องติดต่อได้ นะเพราะว่าตาเก๋าอิซี่รับจัดอีเวนต์จัดงานประกวดพระกิจกรรมต่างๆนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ นะแล้วก็ผู้ที่ส่งพระเข้าประกวดผู้นี้สบายใจได้เรื่องภาพถ่ายของเรานะสื่อสีคมชัดใบประกาศนียบัตร ใบประกาศนียบัตรของเราเป็นสมาร์ทการ์ด นะเท่าบัตรประชาชน นะเรียกว่าพกพาสะดวกพกพาสบาย เวลาเราจะนะไปวางจำหน่ายวัตถุมงคลเราก็เอาบัตรสมาร์ทการ์ดวางคู่กับพระ นะที่ส่งประกวดในงานนี้นะหรืองานที่ผ่านในการดูแลของทางด้านคุณปะเก๋าอิซี่ นะครับ รับรองได้นะครับจะเพิ่มมูลค่า ทันที นะ นะเดินดูกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะวันนี้โอ้โหดูแล้ว นะมีหลายคนหลายท่านนะได้พระฟุกได้พระดี นะเพราะว่ามีทั้ง ผู้ที่เหมาพระมานะ และคนที่
มีล็อกเก็ตสาลิกาเลียนแบบ
นะเรียกว่าเดินสอดส่องหาความเป็นพระเครื่องส่วนมากนี่จะเป็นเซียนน้อยเซียนใหญ่เซียนใหม่เซียนเก่ามากันเยอะ
ล็อกเก็ตสาลิกา
นะครับ นะค่อยๆดูนะคนนะเรียกว่าแผงแต่ละแผงนี่ นะ เอ่อค่อยๆดู นะต้อนรับคุณโตการล้อมนะ แล้วก็อีกหลายคนหลายท่านนะวันนี้
เลียนแบบล็อกเก็ตสาลิกา
นะถ้าเกิดพบหน้าค่าตาถ้าจำได้เห็นนะเดี๋ยวผมก็ทักนะ ยังไงก็
แล้วรูปหลวงปู่
นะขออภัยถ้าไม่ได้ทักใคร ไม่ได้เห็นใครนะฮะเพราะว่าช่วงนี้จะขยับเข้าไปข้างในลำบากมากนะครับเพราะว่าช่วงนี้พี่น้องนะแผงจรุสัญจรกับนักนิยมสะสมพระเครื่องมากันเต็มอัตราศึกมากันแน่นหูเลยแน่นตานะเขาบอกว่าเสียงเนี่ยอึมครึมกันเต็มไปหมดนะ อ่าถ้าเกิดว่าเสียงหรือฝ่ายประชาสัมพันธ์นะยังไงก็ต้องนะรบกวนสักนิดหนึ่ง นะหน้าที่พิธีกรเนาะก็เพื่อชี้แจงแสดงออกว่าสิ่งสำคัญ เวลาที่นะมีการลืมนะหรือทำพระล่วงหล่นวัดของของท่านล่วงหายนะก็จะมีบรรดาพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องนำสิ่งของเหล่านั้นมาฝากไว้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ ฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็จะเป็นผู้ดำเนินการ นะชี้แจงแสดงบอกว่าของของใคร นะทำล่วงหายที่ไหนยังไงก็มารับได้ นะครับตรงนี้นะเป็น จุด ที่พิธีกรนะจะเป็นผู้ดำเนินเรื่องดำเนินการนะแล้วก็จะชี้แจงแสดงบอกว่าจะมีกิจกรรมยังไงต่อ นะก็ในเวลาประมาณสักเก้าโมงเช้า นะเก้าโมงเช้า เราก็จะเปิดเซอร์ นะเซอร์วัตถุมงคลวันนี้ นะไม่ว่าจะเป็นทางด้าน โต๊ะ พระบูชารูปเหมือน ยอดนิยมนะครับอยู่โต๊ะที่หนึ่ง โต๊ะที่สองเป็นโต๊ะ พระเบญจภาคีแล้วก็ยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่สามเป็นพระผงยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่สี่เป็นพระเนื้อดินยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่ห้าเป็นพระเนื้อชินยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่หกเป็นพระพุทธคณาจารย์ เป็นเหรียญ ที่ระลึก โต๊ะที่เจ็ดเป็นพระกิ่งพระชัยรูปหล่อเหรียญหล่อ โต๊ะที่แปดเป็นพระปิดตามหาอุดมหาลาภยอดนิยม โต๊ะที่เก้าเป็นเครื่องรางยอดนิยมรูปซีเปียล็อกเก็ตเก่ายอดนิยม นะไม่ว่าจะเป็น นะเขี้ยวหลวงพ่อปานหนุมานพ่อสุ่มลิงพ่อดิ่งสิงห์พ่อเดิม นะก็เรียกว่าอยู่โต๊ะที่เก้า นะกะลาพ่อน้อยนะเบี้ยปู่บุญพวกนี้นะเบี้ยหลวงปู่รอดวัดไผ่ดงอยู่โต๊ะที่เก้า นะครับในเวลาเก้าโมง นะเราก็จะเปิดเสิร์ฟ นะให้ทุกท่านได้นำวัตถุมงคลมาส่ง นะจะได้รู้ต้องขอต้อนรับเฮียหยกศูนย์กวางตุ้งสวัสดีครับ นะเฮียหยกศูนย์กวางตุ้งผู้ชำนาญการพระทุกขุมจากภาคีพระผงยอดนิยมวันนี้นะให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการประธานตัดสินในครั้งนี้ นะครับต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง นะท่านก็นำทีมงานมาด้วยนะครับนะท่านข้างหลังกัน ครับขอบคุณเฮียหยกศูนย์กวางตุ้งครับเขาบอกว่านะเช็คพระวันนี้นะครับใครที่ส่งเช็คพระนะถ้าพระของท่านแท้ นะครับก็จะมีการประเมินราคา ประเมินราคาแล้วรับซื้อด้วย นะจากทีมงานเฮียหยกสวนกวางตุ้ง ครับนี่เป็นโอกาสดีนะโอกาสดีของนักนิยมสะสมพระเครื่องในแถบถิ่นนะภาคตะวันออกของเรา นะฮะเขาเรียกว่าฟากฝั่งบูรพาหลายคนหลายท่านนะฮะอาจจะเก็บสะสมนะเขาเรียกว่าพระกุพระเก่าพระสมเด็จซึ่งเป็นมรดกตกทอดนะสืบต่อกันมานะก็สามารถที่จะนำมานะส่งเซอร์หรือว่ามาเช็คได้ นะเราก็ คณะกรรมการของเราเมื่อเช็คแล้วนะครับพระของท่านแท้ ก็จะประเมินราคามูลค่า นะว่ามีมูลค่าเท่าไหร่ นะตรงนี้ขึ้นอยู่กับท่านว่าจะขายหรือไม่ขาย อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นต้องต้อนรับนะฮะ เบิร์ตนครนนท์นะเมื่อวานเห็นน้องมาแล้วน้องเบิร์ตนครนนท์ นะ เขาบอกว่าเข้าไปชมในไลฟ์สดวิชาเกจิแห่งสยาม นะผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ไปว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษ นะประเพณีวิ่งควาย ร่วมกับงาน นะประกวดพระเครื่องกรณีพิเศษนะซึ่งเป็นงานประจำปีที่ร่วมกับนะประเพณีวิ่งควายกันมาเอาขอต้อนรับนะ ประธานชมรมพระเครื่องอำเภอเมืองบ้านบึงนะคุณกรบ้านบึงเห็นแวบๆนะ มาแล้ว นะคนนี้จะจัดงานของสมาคมนิยมพระเครื่องของชาไทยในวันที่สิบแปด นะสิบแปด สิบเก้า นะครับนะที่อำเภอบ้านบึง นะยังไงก็เรียนเชิญพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องไปร่วมด้วยช่วยกัน นะนอกจากนั้นวันที่ห้าที่หกก็จะมีกิจกรรมงานประกวดพระเครื่อง แถบถิ่นจังหวัดจันทบุรี นะก็ยังมี นะเอาแบบบริเวณใกล้ๆแล้วก็ต้องขอต้อนรับน้องรักน้องเลิฟน้องเลิฟเลยน้องต้นอุบล นะต้นอุบลวันนี้ เขาบอกมาแล้วโอ้โหเปิดพึบพับเป็นสิบแผง เป็นสิบแผงนะเมื่อวานนี้นั่งเรียกว่าค้าขายอยู่คนเดียว <laughs> นะอ่าแล้วก็ยังมีคุณปิ นะลงสี นะวันนี้ปิลงสีก็เอาพระนะที่ไปเหมามามาวางจำหน่าย นะพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องค่อยๆเดินค่อยๆส่อง นะเขาบอกว่า ส่องพระเครื่องเหมือนส่องมองดวงจิต ส่องความคิดส่องวิชาที่สะสม ส่องเนื้อหาคุณค่าน่าชื่นชม ส่องความสวยความคมสุขสมใจเพราะฉะนั้นค่อยๆเดินค่อยๆดูนะฮะนะเพราะว่าพระเครื่องนะมีเจ้าของทุกๆคนนะครับเอาก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์ถึงท่านเจ้าของรถมิตซูบิชินะครับหมายเลขทะเบียนงองูชอชิงหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ชลบุรีนะช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับนะท่านเจ้าของรถมิตซูบิชินะครับมิตซูบิชิหมายเลขทะเบียนงองูชอชิงหนึ่งหกหนึ่งศูนย์ชลบุรีสีขาวช่วยไปขยับรถให้ด้วยครับรถท่านจอดขวางทางร้านค้าเขาอยู่นะครับเราขยับขยายไปเรื่อยๆนะฮะที่จอดนะฮะเราก็ไปแมะตรงไหนก็ได้เสร็จแล้วก็มาบอกพิธีกร นะ อ่าบอกพิธีกร นะเดี๋ยวพิธีกรก็จะชี้แจงแสดงบอกนะ นะเขาบอกว่ากิจกรรมประเพณีงานวิ่งควายของเราเนี่ยเราจะเริ่มกันนะตั้งเดือนตุลาคมวันที่หกตุลาคม วันที่หกตุลาคม นะเป็นวันที่มีกิจกรรมวิ่งควาย นะครับนี่เขาบอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่นะเเมื่อคืนผมก็เลยนั่งบรรยายแต่งกลออกมาว่าเป็นแหล่งกำเนิดเกิดการงานวิ่งควาย ดังเกิดไกลไปทั่วทุกหย่อมหญ้า สืบวัฒนธรรมสารประเพณีแต่นานมา ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แต่โบราณควายโดดเด่นเป็นสง่า ชลบุรีสืบทอดมาจากกรุงศรี จัดกิจกรรมงานวิ่งควายทุกๆปี สร้างชื่อเสียงประเพณีศรีเมืองชลนะครับนี่แหละครับนะมาถึงท้องที่มาถึงท้องถิ่นนะก็ต้องอารัมภบทเป็นบทกลนะให้มันดูเด่นเป็นสง่ากันสักนิดหนึ่ง ครั้งนี้เป็นกิจกรรมครั้งที่หนึ่งร้อยห้าสิบสี่อ่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งอ่ะคุณแก้วชลบุรีเชิญ
อ่าขออนุญาตนะครับรถเบนซ์นะฮะ รถเบนซ์ทะเบียนฉะเชิงเทรา นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์นะครับรถเบนซ์นะครับ รบกวนท่านช่วยขยับรถด้วยนะครับรถท่านจอดขวางอยู่นะครับพวกเรากลับไม่ได้นะครับอ่า อ่ารปภรปภทั้งสี่ท่าน อยู่ที่ไหน มาพบผมที่กองอำนวยการด่วนรปภทั้งสี่ท่าน อยู่ที่ไหน มาพบผมที่กองอำนวยการด่วน
ครับขอบคุณครับขอบคุณคุณแก้วชลบุรีนะ ประธานจัดงานประธานดำเนินงานในครั้งนี้ นะฮะก็ได้เรียกอ่าเขาเรียกว่าเจ้าหน้าที่มาดูแล อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องสังคมวงการพระเครื่อง นะครับ ครับ ครับพี่น้องครับในเวลาประมาณเก้านาฬิกานะเก้านาฬิกาเก้าโมงเช้าเราจะมีพิธีเปิดกิจกรรมพิเศษงานมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังอย่างเป็นทางการเอาขอต้อนรับนะคุณโจเมฆสิทธิ์ วันนี้น้องรักน้องเลิฟเดินทางมาจากโคราชเห็นไหมผมบอกแล้วเมื่อกี้น้องเนมมงคลเกษมนะก็นำทีมงานสายหลวงพ่อเกษมทางเหนือแล้วก็คุณโจเมฆสิทธิ์นี่ก็เรียกว่าเป็นเซียนพระนะแดนอีสาน นะยังมีทางด้านพิธนายพระเครื่อง พระกุพระเก่า โอ้วันนี้มากันเยอะนะล้วนแล้วแต่เป็นเซียนน้อยเซียนใหญ่เซียนใหม่เซียนเก่าเดินทางมาร่วมกิจกรรมกัน นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะทางด้าน ท่านนายกเทศมนตรีองค์อาจประเสริฐจิตนะท่านเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรีนะครับนำคณะ นะผู้บริหาร นะ ของเทศบาลนะมาร่วมกิจกรรมในเวลาประมาณเก้าโมงนะเก้าโมงโดยประมาณนะนะได้รับเกียรติจากท่านมาเป็นประธานในการกล่าวเปิดงานในครั้งนี้เพื่อต้อนรับบรรดาพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องของเรา นะครับนะ